ปีหกสี่เขา add เฟซมาแล้วเราเช็คไปใน Facebook อีกทีก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเราเราก็ถามว่าคนนี้เป็นยังไงเขาก็บอกให้ดูกันไป
คบดูดูกันไป
ครับ
ซึ่งเราก็มีลูกติดมาหนึ่งคน
ครับ
และเขาล่ะ
เขาเขาก็มีลูกเหมือนกันคุยสักพักหนึ่งเราไปเที่ยวหลายพื้นที่
ก็ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็ดีแล้วเขาบอกไปเขาทำงานอะไรในตอนนั้น
มีเวลา ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาทำงานอยู่กรมหม่อนไหมจังหวัดมหาสารคามซึ่งอำเภอนี้มันติดกันกับบ้านผม
กรม เป็นข้าราชการนะ
เป็นข้าราชการ
ซีอะไร
เขาไม่ได้บอกซีแต่เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่วิชาการพอเดือนกุมภาเขาบอกว่าเขาขอเรื่องทำเรื่องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรพบไม่ทัน
ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ
ยังไม่แต่งงานยังไม่แต่งงาน
ยังไม่แต่งงานแค่แค่ไปคบหาเป็นแฟนกัน
ใช่
อยู่อยู่บ้านใครอยู่บ้านพี่
อยู่บ้านผมตอนช่วงมาอยู่ใหม่ๆผมไปซื้อทองสามบาทเก็บไว้ไปแต่งงานนี่แหละแล้วทีนี้คือผมไปจำนำร้านทองบอกว่าไม่ใช่ทองจริงตอนนั้นคบกันใหม่ๆยังไม่คิดว่าเป็นเขาผมเอาใช่
ใช่ไหมกลับไปโวยร้านทองเลยเอาทองปลอมมาขายผม
ใช่กลับไปร้านทองเลยผมก็ไปแจ้งความพบกันมาเรื่อยๆกระเป๋าตังค์ที่วางไว้บนโต๊ะทีวีเงินเหลือหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยพอเช้ามาเช็คกระเป๋าตังค์อีกทีเหลือแปดพันอย่างเงี้ยคุณเอาไปหรือเปล่าดีเอาไปหรือเปล่า
ดี ดีตังไม่เปล่า
ไม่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 ได้เอาไปเลยช่วงประมาณสงกรานต์ปีหกห้าผมก็ไปบ้านเขาไปคุยกับพ่อแม่ผมจะมาขอมั่นขอหมายไว้ก่อนให้ตังค์ไปให้ตังค์แม่ยายไปสี่หมื่นเป็นเงินมั่น
เท่าไหร่ อ่าเข้าใจก็ให้สี่หมื่นเงินมั่นนะ
เคลียร์อะไรเสร็จก็ได้วันแต่งงานสินสอดตอนนั้นก็คือคุยกันไว้ผมให้สองแสนครับ
ทองสี่บาทนะ
ครับหลังจากแต่งงานก็มาอยู่สมุทรปราการเขาก็ไปทำงานที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเหมือนเดิมใช่
เขาแต่งชุดไปทำงานทุกวัน
เขาก็แต่งตัวราชการไปทำงาน
ขออนุญาตนะฮะแต่งเป็นสีกากีใช่ไหม
วัน ใช่ครับชุดนี้แหละครับ
อันนี้อะไรอันนี้ชุดอะไรนี่ชุดชุดอันนี้
อันนี้ชุดที่เขาบอกว่าเขาสอบได้แล้วก็ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการก็ให้ผมพาไปซื้อชุดชุดนี้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
หลังจากแต่งงานแล้วความมันแตก
ไปทำฟาร์มวัวมันต้องมีที่ปลูกหญ้าคิดว่าจะไปซื้อที่เขาก็บอกว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่พ่อเขายังไม่แบ่งสมบัติกันจะเอาไหมเขาจะไปติดต่อน้ากับติดต่อลุงให้ว่าให้ขายให้เราเพราะมันเป็นที่ผืนเดียวกันยี่สิบสี่ไร่ตกลงซื้อ
เท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเขาให้โอนตังค์ซึ่งตอนนั้นลูกสาวเขาก็มาอยู่กับผมมาเขาปิดเทอมมามหาลัยปิดเทอมเขาก็มาทำงานพิเศษผมก็เลยบอกจะซื้อที่นะ
อืม ลูกสาวเขาใช่ไหม
ลูกสาวเขาจะโอนเงินไปไว้บัญชีหนูแล้วค่อยไปมัดจำที่กับแม่สี่แสนบาทก้อนแรกประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาก็บอกว่ามันไม่พอให้โอนอีกสองแสน สองแสนไม่พอขออีกสองแสนนั่นมันเป็นแปดแสนอาทิตย์ต่อมาเขาก็เลยโทรมาพี่รังวัดจะมาที่บ้านแล้วพี่โอนเงินไปเลยโอนเงินไปให้ลูกสาวนั่นแล้วเขาจะเอาให้กันธนาคารล่มกดยังไงก็เข้าหมุนติ้วติ้วติ้วมันก็
อืม ไม่งั้นต้องโอนไปแล้วอีกเท่าไหร่นะ
ไม่งั้นโอนไปแล้วสามแสนคุณก็เอาทองไปจำเลยนะทองอยู่นั่นทองแท่งก็ห้าบาท
ทองที่ผมให้คุณไว้อะ
ใช่
ทองที่ผมให้คุณไว้เนี่ยเอาไปจำนำก่อนเพราะตอนนี้ธนาคารมันโอนไม่ได้
ทอง เขาก็โวยวายขึ้นมาเลยเอองั้นเดี๋ยวจะกลับบ้านไปวันนี้เลยไม่อยู่ด้วยแล้วผมก็โทรหาแม่ยายบอกว่าไม่มีรังวัดเข้ามาไม่มีอะไรเข้ามาเลยพอวันที่สามสิบเขาไปอยู่โรงพยาบาลรามาขับรถจากโรงงานไปโรงพยาบาลรามา
เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่อยู่
สักพักหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่าเออมาบ้านแล้วมาบ้านแล้วทุกอย่างคือเตรียมการแล้วเล่มรถเขามายัดใส่ไว้ในรถแล้วซึ่งของพวกนี้มันอยู่ในบ้านเขาเตรียมการจะหนีแล้วขับรถออกมาจากบ้านเลยผมยืนขวางเลย
จะขับหนีพี่โดดขวางเลย
ใช่ โดดขวางเลยทำไมทำไมเงินอยู่ไหนมันเป็นยังไง
เออ เพราะคุณตอนนี้เราถามแม่แล้วใช่ไหมแม่บอกไม่มีเงินอยู่ใช่ไหม
ใช่แม่ยายบอกไม่รู้ไม่เห็นคือ
ไม่มี
คือโอนมึงโอนให้กันเองอะไรเงี้ย
ไม่รู้เรื่อง
ใช่
แล้วที่ตอนแรกบอกโอนเงินไปสี่แสนให้ลูกสาวเขาล่ะ
ลูกสาวเขาผมมารู้ทีหลังเขาบอกว่าลูกสาวเขาบอกว่าโอนไปคืนเช้ามาหนูก็โอนคืนให้แม่
เงินทั้งหมดที่เราโอนไปแปดแสน
หายไปหมดไม่มี
หายไปหมดเลยไม่ยอมคืนเงินถูกไหม
ไม่ยอมคืน
อ่า
ทีนี้ผมไปค้นดูในบ้านพบว่ามีการซื้อทองซึ่งเป็นทองปลอมทองขนาดเดียวกันลายเดียวกันมาไว้ให้ผมเขาตั้งใจมาสับเปลี่ยนไว้แล้วเขาเอา
แสดงว่าไอ้การที่พี่แต่งงานกับเขาคือเขาวางแผนไว้หมดเลยเขาจะปอกลอกพี่พีคจัดๆคือพี่ได้รู้ความจริงว่า เขาไม่ได้เป็นข้าราชการตั้งแต่วินาทีแรกที่พี่เจอเขา
ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงรู้
วันที่ทะเลาะกันผมไม่ให้เขาเอาโทรศัพท์ออกจากบ้านแล้วทีนี้ผมก็เลยไปแกะ เฟซบุ๊ก เขามาเจอพี่แสงซึ่งมาเที่ยวบ้านเราครั้งหนึ่งสองครั้งผมก็เลยถาม
ความจริงปรากฏว่าเพื่อนพี่คนนี้ไม่ได้เป็นข้าราชการ
ไม่ได้เป็นค่ะก่อนหน้านี้มาเจอคนนี้เขาใช้ชีวิตกับเพื่อนหนูแต่งงานด้วยกัน
แต่งงานกับเพื่อนคุณเป็นผัวเก่าเขาอีกคนหนึ่ง
คือข้าราชการนี่เขาโกหกมาตั้งแต่เพื่อนของทางนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่ตอนนั้นก็บอกว่าเป็นครูแต่เขาตอนนั้นเขาก็ใช้ชีวิตแบบว่าเช้ามาแต่งตัวออกมาจากหมู่บ้านหนึ่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งถึงเวลาโรงเรียนเลิกเขาก็ขี่รถเข้าบ้าน
เฮ้ย ซึ่งไม่ได้เป็นครูจริง
ไม่ได้เป็น
อันนั้นคือไปหลอกผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาอันนี้ถูกหลอกก็เป็นข้าราชการระดับ ซี เลยนะ
ใช่ทีนี้เขาก็ขอเรียนต่อก็มาขอค่าเทอมผมแสนสอง
ถือว่าต้องเรียนเพื่อจะเลื่อนขั้น
ใช่
อ่า
จ่าย
จ่ายแสนสองอีก
จ่ายแสนสองเสร็จก็ประมาณสี่ห้าเดือนมาก็เขาบอกว่าเทอมต่อไปก็ต้องจ่ายอีกแล้ว
ที่ตอนนี้กำลังอยู่บนโต๊ะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสลิป
ที่เขาโอนไปต่าง
เขาโอนไปให้ใครอ่ะ
ชุมพรมั่ง
ๆก็
ชื่อบัญชีเดียวหมดเลย
ชื่อบัญชีเดียวหมดเลยครับน่าจะเป็นการไปเล่นการพนันออนไลน์ผมก็เห็นเขาเล่นจะล้อเล่นการพนันพอผมรู้ว่าผมโดนโกงผมก็เดินทางไปแจ้งความว่าผมโดนนี้ผมก็ไปเล่าเอาเอกสารพวกนี้ไปให้ตำรวจดู
ที่ไหนแจ้งที่ไหน
ผมไปแจ้งที่สน.บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับ
เออเป็นไงบางเสาธงเขาว่าไง
บางเสาธงเขาบอกว่า เรื่องของคุณน่ะมันเป็นคดีส่วนตัวบุคคล ผมไม่มีเวลาที่จะไปทำคดีส่วนตัวบุคคลให้คุณหรอกผมไม่สามารถรับแจ้งได้ ผมมีงานที่เต็มโต๊ะเลย นี่ผมเข้าไปห้องร้อยเวรแล้วนะจนผม เดินออกจากสถานีตำรวจวันนั้นผมก่อนผม พี่ ถ้าผมจะมาสถานีตำรวจนี่นะ ผมต้องฆ่าเขาก่อนใช่ไหม ผมต้องตีผมต้องทำร้ายเขาสาหัสก่อนใช่ไหมผมถึงจะแจ้งได้